มานะครับ วันนี้มาเอาใจคนงบน้อยกันหน่อยนะครับ จากที่มีหลายคนถามมานะครับว่าผมมีมอเตอร์ไซค์หลักพันบ้างไหม วันนี้จัดให้แล้วครับ ราคาหลัก ไม่กี่พันครับ เอาไปแค่ 6,900 พอครับคันนี้ เอาไปขี่จ่ายตลาด ขี่ไปตลาดนัด ขี่ไปเซเว่น ขี่ไปทำงาน ขี่ไปส่งลูกส่งหลานที่โรงเรียนได้เลยครับ คันนี้เอกสารชุดโอนครบนะครับ มีชุดโอนมีเล่มนะครับ เอาไปโอนได้นะครับ เครื่องติด ขับได้ควันไม่ไหลนะครับ เครื่องยังดีอยู่นะ คันนี้เครื่องยังดีอยู่นะครับ ใครอยากได้ก็ ช่องทางติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ ราคาจักรยานครับ บอกเลยราคานี้นะ ดูครับรอบๆคันประมาณนี้ครับ อะไรเยอะนะครับรุ่นนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับ รุ่นนี้อะไหล่ถูกนะครับ อะไหล่เยอะนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ เกจน้ำมันใช้ได้นะ ใครหาไว้ใช้งานเอาไปแค่ 6,900 นะครับ อยู่พระราม2โซนสมุทรสาครนะครับ ตามสภาพนะครับ ถูกมากบอกเลย ราคานี้ราคาจักรยานเลยครับ ใครหาอยู่จะเอาไปใช้งานแบบไม่เน้น สวยงามอะไรมากก็ ใช้ได้เลยครับ ขอราคานี้นะครับ ไม่ลดนะครับ ถูกมากแล้ว มีชุดสีแตกตรงนี้หน่อยนะครับ มีชุดสีแตกตรงนี้หน่อย ถ้าไปซื้อชิ้นนี้ก็ประมาณ500นะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ คิดว่าเอาไว้ใช้งานก็ ไม่มีปัญหาครับ ขี่นิ่มดีด้วยนะครับ คันนี้ยังขี่นิ่มอยู่ ชุดโอนมีเล่มมีให้นะครับ ราคานี้ 6,900 หายากนะครับ ถ้าไม่ไกลมากผมส่งให้ได้นะครับ ขอค่าน้ำมัน300เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูครับ ทีเดียวติดนะครับ ทีเดียวติดนะ ยังนิ่มๆอยู่นะครับ เสียงเครื่องยังโอเคอยู่นะ ควันไม่ไหลนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย เติมน้ำมันใช้งานได้เลยครับ ใครหาไว้ใช้งานจริงๆก็ ไม่เน้นสวยงามก็ ผมว่าโอเคเลยนะ ราคานี้ จัดไปครับ 6,900 รถอยู่สมุทรสาครพระราม2ช่องทางติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์ ฝากกดติดตามกด Subscribe อ้วนพระราม2ด้วยครับ จะได้ไม่พลาด รถใหม่ที่เข้ามานะครับ